สวัสดีครับผม พ้อกับแฟงดีคือเก่าครับผม มื้อนี้ นี่เลยครับ ตำตีนไก่ครับตำซั่วตีนไก่ครับนี่ แซ่บๆพี่น้องเอ้ยยามเที่ยง พ้อกันยามเที่ยงอาหารเที่ยงมื้อนี้หยุด งานว่าง ก็เลยได้มา พาพี่น้องกินตำตีนไก่ ใส่ข้าวปุ้น แซ่บๆคือเก่าครับพี่น้อง ก็ก่อนสิรับชมคลิปหรือ รับชมคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้ฟางอินดี้คือเก่าเด้อครับผม จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้กินได้หิวได้อยากนำครับผม โอเคครับมื้อนี้ก็สิมี นี่แหละครับ กากหมูครับ มีแตง มีขิงมีผักกาดมี ข้าวปุ้น แซ่บๆเลยพี่น้อง ตีนไก่ นี่ครับยำตีนไก่แล้วนั่งดีๆก่อน แล้วมันสิทื่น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 บ่แซ่บ นะครับเนาะลมก็สิแห้งในจังน้อยแล้วพี่น้องเสียงลมในแหละ ว่าทาอยู่ข้างเฮือน ไปพร้อมยังพี่น้อง กินกันเลยครับผม มาครับ บ่มีข้าวมื้อนี้ อากาศเย็นๆหลังเฮือนครับ ข้าวปุ้นครับ กากหมูแก้ว เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ส้ม เปรี้ยวโอ้ส้มเข้มนัว หวาน ลงโตพอดีเลยพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บไปเลยพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อ ยำเที่ยงๆนี่ครับ สดเบิ่งน้ำก่อนพี่น้อง อืม เว้ย จวดจัดอีหลีพี่น้อง ใส่มือด้วยพี่น้อง คนมากินกับมือ แซ่บๆพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องที่อยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพ อยู่ไสก็สร้างที่เป็นหมู่ครับ ฟางอินดี้ หรือบ่แม่นหมู่ก็สร้างที่เขามาติดตามรับชมก็ ฟางอินดี้ก็ชวนมากินมาแซ่บนำกันเด้อครับผม ผิดพลาด ประการใดก็ฟางอินดี้ขออภัยนำครับผม ตีน ตีนไก่นี่ต้อง นั่งเรือ ข้ามแม่น้ำนายไป ไปที่ ประเทศ บรูไนครับถึงสิได้มาตีนไก่ตัวนี้นะ โอ้ยลำบากแฮงครับ เพราะว่าถ้าไก่มันใหญ่ก็หลายโตอยู่ครับกว่าสิได้มาหลายตีนครับ ก็เลย แต่ก็สู้ไปเอามาให้พี่น้อง พาพี่น้องมาให้พี่น้อง แต่ก็สู้ไปเอามาเพื่อ สิมาเฮ็ดให้พี่น้องกินครับถึงมันสิลำบากฟางดีก็สิ เฮ็ดครับสิไปครับ ให้พี่น้องได้หิวได้อยากเนาะครับเนาะ แซ่บ <coughs> โอ้โทษพี่น้อง ขอโทษหลายๆครับ <coughs> เพื่อได้บอกพื้นบ่ อืม เตี้ย โอ้เตี้ย เตี้ย
อะไร
น้ำเฮีย
เฮ็ดจังไดให้มัน
เอ้ากับมือลงมาจังซี่เนาะตั้งไว้มองนี้เนาะ เซ็งเลยพี่น้อง น้ำเฮีย <laughs> หมูกรอบแก้วนี่ก็ไปเอามาแต่ อินเดียแล้วนี่ครับ โอ้ไปเอามาแต่ เวียดนาม เวียดนามหลาย หมูกรอบแก้วนี่ก็ไปเอามาแต่เวียดนามครับ มาไปเอาตีนไก่ อยู่บรูไนแล้วลบมา นั่งเครื่องไปเวียดนามอีกไปเอานี่ กรอบแก้วมาพี่น้องนี่มากินให้พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ ม่วนคัก อีหยังนี่เปลือกมะนาววะนี่ เสียงไก่ก็มีอ่ะพี่น้องเนี่ย ไก่ปลา หลานมามาเลี้ยง ตัวเดียว ตัวละพันหามันบอกว่า อืม คือระวังในจังน้อยครับ เดี๋ยว กระดูกมันแทงเอาครับ ใส่ซ้อนนะครับ ตักไปได้ มันมุน อืม จวดจาดเลยพี่น้อง จวดจาดแห้ง ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง สุผู้สุคนไปได้หิว ลองเฮ็ดเบิ่งครับ เมนูง่ายๆ ไม่ยาก เหลืออยู่สี่ขาหนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไว้พี่น้อง เขาบอกให้กินหมดคนเฒ่าเขาว่า กินของให้กินไว้จง ไว้จงให้ผู้อื่นกินแน่ เขาบอกมันสั่นเขาว่า เลยจงไว้เพื่อพี่เพื่อน้อง สี่ขา จงสามก็บ่ได้ มันขาดขา ขาดขาแล้วมันสิบ่ครบ โอ้ย สุดยอดหลายพี่น้อง แซ่บ ขอกินน้ำแหน่ มึงนี่ก็เฮียทิมแล้วกระปุกหนึง ตั้งไว้ บื้ย เบิ่งนี่กระปุกน้ำนี่พี่น้องเอ้ย ขวดโคกตัดมาครึ่งหนึ่งเนี่ย สันบอยูเอาบอยู เครื่องใหญ่ เครื่องสามพัน โอ้ย โอ้ย จวดจาดหลายพี่น้อง แซ่บ อิ่ม ปันนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะ เบิดแล้วก็จากลากันแล้วพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอลาพี่น้องด้วยครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้ทุกคนที่เขามาติดตามรับชม มากดถูกใจ มากดไลค์ หรือกดอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ให้กำลังใจฟางอินดี้ก็ฟางอินดี้ก็บ่มีอีหยังสิตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณครับ พบกันคลิปใหม่ครับผม บ๊ายบาย คลิปหน้า เดี๋ยวสิมีหยังมากก็บ่ฮู้แล้วครับ อยากอีหยังก็เฮ็ดอีนั่นอันนั้นแหละครับ บ๊ายบายครับ โชคดีสุผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ